สบายดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวมิงสิมาป่นเขียดนาเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็ก้อยไข่มดแดงเด้อจ้าพี่น้อง อาหารบ้านเฮาจ้าพี่น้อง นี่บ่กุ้งเพิ่นยากเด้อจ้าพี่น้อง ก้อยไข่มดแดงนี่ สาวมิงก็เลยสิมาก้อยให้เพิ่นกิน ก้อยสูตรสาวมิงเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็มีผักกินกับจ้าพี่น้อง ผักกะเดาเด้อจ้าพี่น้อง ก่อนอื่นเราก็มาข้างหม้อก่อนเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็ใส่มะขามเปียกเด้อจ้า ใส่หัวฉิงไคจ้า ใส่ผงนัวนิดนึงจ้า ใส่น้ำปลาแดกปลาร้าเด้อจ้าพี่น้อง รอท่าให้น้ำพดจ้าพี่น้อง เราจั่งใส่เขียดลงไปจ้า น้ำพดแล้วจ้าพี่น้อง ใส่เขียดลงไปเลยเด้อจ้า ท่าให้เขียดสุกเด้อจ้าพี่น้อง เขียดสุกเราจั่งมาตำแล้วก็ป่นเด้อจ้า ระหว่างรอท่าต้มเขียดสุกเราก็มาก้อยมดแดงกันก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ก็ใส่แป้งนัวเด้อจ้าพี่น้อง ใส่นิดนึงเด้อจ้า ใส่ข้าวคั่ว ใส่ปลาแดกปลาร้าเด้อจ้า ใส่หมากเผ็ดที่เราซอยไว้เลยจ้าพี่น้อง ใส่มะนาวเด้อจ้าพี่น้อง ใส่ผักบั่วเด้อจ้าพี่น้อง เพิ่มความหอมเด้อจ้าพี่น้อง ใส่หลายหอมหลายเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็คนให้เข้ากันเด้อจ้าพี่น้อง สูตรสาวมิงเด้อจ้าพี่น้อง คนให้เข้ากันเด้อจ้า คนแล้วแล้วก็ซิมเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง ผู้ใดมักรสชาติแบบใดก็ปรุงตามใจได้เลยจ้า อืม แซ่บเด้อจ้าพี่น้อง ก้อยไข่มดแดงเด้อจ้า สวกเขียดสุกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง มาป่นเขียดกันเลยเด้อจ้าพี่น้อง ใส่หมักเผ็ดเด้อจ้าพี่น้อง ใส่กระเทียมเด้อจ้าพี่น้อง กระเทียมกับมะเผ็ดเอาไปจี่ให้มันหอมก่อนเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็ตำให้แหลกเด้อจ้าพี่น้อง แหลกเลยเด้อจ้าพี่น้อง ใส่เขียดลงไปเลยเด้อจ้า แล้วก็ตำให้แหลกเด้อจ้าพี่น้อง ใส่น้ำต้มที่เราต้มเขียดไว้เมื่อกี้นะจ้าพี่น้อง เอามาเทใส่เลยจ้าพี่น้อง ทำอีกเทื่อหนึ่งจ้า ใส่ผักบั่วผักหอมป้อมเด้อจ้าพี่น้อง คนเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็ซิมเบิ่งเด้อจ้า มักรสชาติแบบใดก็ปรุงตามใจได้เลยจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสมิงลองซิมเบิ่งก่อนนะจ้าพี่น้อง อืม นัวน้ำปลาแดกจ้าพี่น้อง แล้วเลยเด้อจ้าพี่น้อง ป่นเขียดนาเด้อจ้าพี่น้อง แล้วเลยเด้อจ้าพี่น้อง ป่นกบน้อยแล้วก็ก้อยมดแดงเด้อจ้าพี่น้อง ก้อยไข่มดแดงจ้าพี่น้อง แล้วก็กินกับลวกผักกระเดาเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็ผักกาดนาเด้อจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินนำกันจ้า สบายดีจ้าพี่น้อง น้องน้อยลูกสบายดี ลูกป่านะอาเด้อลูก อ่ะสบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องที่น่าฮักเด้อจ้า
สบายดีพี่น้อง
มาเด้อจ้าพี่น้องมากิน
อ้าวโทษ มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันพี่น้อง
ป่น
มันป่นป่นเขียดนาพี่น้องป่นเขียดนากับ
เขียดน้อยวะ เขียดน้อยเขียดนา
อันนี้
ก้อยไข่มดแดง
ก้อยไข่มดแดงอันนี้บ่กุ้งมักเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> บอกให้สามิงก้อยให้ แล้วก็กินกับผักกระเด้าพี่น้องลวกผักกระเด้าเนาะ
จ้าแล้วก็
กับผักอันนี้ผักกาดผักชื่อหยังไงผักกาดนะ
ผักกาด ผักกาดหน้าบ่เพิ่นเอิ้นผักกาดอิหยัง
ผักกาดนาบ่ผักกาดน้อยนี่แหละพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องมากินนำกันพี่น้อง
มาจ้าพี่น้อง
กับข้าวเหนียวพี่น้องคือเก่า อานนท์ มื้อนี้เอามากินอยู่นอกเด้อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวบรรยากาศมื้อนี้อากาศมันร้อนพี่น้อง
จ้า
ก็เลยพาน้องอานนท์ออกมานั่งกินลมชมวิวจักหน่อย มาค่อยขอชิมตัวนี้แล้วก่อนเด้อ
ชิมเบิ่งเลย
ของของหมักค่อยเด้อนี่
จ๋า
อืมอืมครับ
เป็นไง บ่
ครับ อืม
อืม มกเท่าใดก็เฮ้ยอันไข่มดแดง
ไข่มดแดง
จ้า
มกห้าพันกีบ
อืมมกห้าพันกีบ
ไปซื้อสองมก ไปซื้อพัน มาเด้อพี่น้องมากินกันเด้อไข่มดแดง
มาจ้าพี่น้องอาหารบ้านเฮาเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้
โอ้ ครับ ป่นเขียดนา
ป่นเขียดนาป่นเขียดน้อย น้องนนท์กับเพิ่นกินข้าวแล้วแล้วจ้าพี่น้อง มีแต่นั่งลิ้นอยู่บัดนี้ ไงเอ้า
อืม
เห็นพ่อแม่กินแล้วก็อยาก เอาแม่อะนี่นี่ อ้าว
มาลุกนะ มาลุกกินมันเมื่อพี่น้องน้องนน
บัดป้อนแท้ๆแล้วก็บ่อยากเห็นพ่อแม่กินแล้วก็ อยากเพิ่นก็ เพิ่นก็ยังยำพ่อเพิ่น
กินเถอะ กินกินกินนะ มาลุกมาขอเอาเนาะ
บ่
แต่ละบะ
กินเลย
แพนผัวเจ้า
เปลี่ยนกันกินจ้าพี่น้อง อืมอืมอืม ไหนลูก อ้าวนี่
แม่แอดมักขนาดนั้น
บ่ อ๋อ
แม่แอดมักกินผักกระโดนนะพี่น้อง
ลวกผักกระเดาเนาะ
อืม ผักกระเด้าพี่น้องมาผิดผักกระโดน
มาแล้วจ้าแม่แอดแม่เมนางบุญธรรมไอหลังแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ้าพี่น้อง
มากินนำกันเด้อ
กินอาหารบ้านเฮาจ้าพี่น้องง่ายๆแต่แซ่บหลายเด้อจ้า
ของหมัก
บ่ขมเลย
ขมอยู่
ขมบ่แต่ขมแซ่บเนาะ
ขมแซ่บ อาชาวหมิงครับบ่ค่อยปานใดเด้อพี่น้อง <laughs> บ่มากินขม
ชาวมิงมักกินอันหมากลิ้นไหม้ หมากลิ้นไหม้อัน สิมีแนวขมแล้วก็แนวหวานเนาะ
อืม อืมครับ
หมากลิ้นไหม้กินได้อยู่จ้าพี่น้อง
อืมเสียบได้บวงมาเนาะสด จะทางไหนเหรอ
อืมก็ ใส่อันข้าวคั่วมักเผ็ด มักนาวแล้วก็ปลาแดกปลาร้าแซ่บๆ สูตรชามิงจ้าพี่น้อง
เฮ็ดกินบางเทื่อก็บ่กุ้งบ่ได้เฮ็ดซอยสำหมิงเด้อพี่น้องเพราะว่า เวลาสำหมิงเฮ็ดกินทำบ่กุ้งอุ้มมาน้องอนนท์เนาะ
จ้า
เฮ็ดซอยกันบ่ได้พี่น้องต้องเฮ็ดคนใดคนหนึ่ง เพราะว่าค่าน้องอนนท์นอกจากว่าน้องอนนท์รับ
แม่น
ถ้าน้องอนนท์รับแล้วซอยกันได้
คันรับน่ะมันซอยกันได้อยู่แต่ว่าคันบ่รับแล้วก็ว่าสิแหละพี่น้อง
แต่ก็น้อยนัก น้อยนักพี่น้องน้องอนนท์สินอน
แม่นพอเพิ่นอุ้มไปลินซามิงกะอันตั้งกล้องเฮ็ด เฮ็ดก็เฮ็ดคนเดียวอะจ้าพี่น้องแต่ก็ ก็ค่อยเฮ็ดไปแหล้วเนาะ เอาลูกอ่ะ
มันเป็นงานเฮา
อืม เป็นงานเฮา เอาลูกอันนี้ งาน
อืม มันเผ็ดดิบเนาะ
เสร็จเลย
ใครเนาะ
ช่วงนี้ไผกะพ่อไผเนาะหาเงินหาคำยากจ้าพี่น้องคุมื้อนี้ คันอยู่ซื่อๆกะ ว่าเนาะค่าใช้จ่ายมันก็หลาย เอาหยังลูกเอาหยัง
มาหาก็บ่ได้
แม่อีกเฮาก็มีครอบมีครัวมีภาระต้องเลี้ยง บ่หาก็บ่ได้อีกบัดนี้ เอาลูกอ่ะ
ฝากช่องน้องอนนท์นั่นเด้อพี่น้อง น้องอนนท์รัชนนท์พี่น้อง
จ้าพี่น้องฝากกันนะจ้าพี่น้อง
ฝากให้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าช่องช่องน้องอนนท์ผ่านก็
เอาลูกอ่ะ
ก็ได้ จะได้เสริมเนาะครับได้เพิ่มเป็นค่าขนมให้น้องอนนท์พี่น้อง
จ้าอ่ะลูก บ่นี่อ่ะนี่มันเนาะ บ่แอบเลยลูก ลุงป้าน้าอาบ่แพงเจ้าได้เจ้าแอบได้
<laughs> แกงหัว
นั่น บางเทื่อเพิ่นก็งอแงเนี่ยจ้าพี่น้องเอาเอาลูกอ่ะนี่มาลินเด้อ นี่ลูกนี่ นี่ปัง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  นี่ลูกนี่ ฮะ
กินปลากระเดาลูก กินปลากระเดา
อืมเอาอย่างลูก ไข่มดแดงนี่ยามแพงกับแพงได้อันเนี้ย อืม
น้ำนี่คือว่ารู้สึกว่าถือ เนาะพอซื้อเนาะ
อืม ตะกี้หั่น พอดีองค์หนึ่งจ้าพี่น้อง ประมาณ
อืม
สิบพันบ่ ได้ยินอีแม่ว่าอันไข่มดแดงนี่โลละแสนจ้าพี่น้องบางเทื่อแสนแสนห้าสิบบ่มันแพงยามแพงก็แพง
สาขาก็เด้อ กินแล้วกันสิก่อนแต่เด้อ
จังหน่อยจังป้อนน้องแพนด้าจ้าพี่น้องเพิ่น
เราไม่ได้ครับมาเลยพี่น้องท้องอ่ะ
เพิ่นยังท้องจ้าพี่น้องเนี่ย คือสิไก่สิออกแล้วเบิ่งทรงนี้เนาะ
อืม
แม่ม่าน
เด้อกินแล้วจนเกือบพัน
แม่ม่านกินหลายเลย <laughs> จังหน่อยจังกินน้องแพนด้า
อืม
อืม อืมได้ลูก เป็นจังได๋เฮ้ย
ขอจะคำ
กินให้เบิดแล้วเด้
ครับ
<laughs>
ครับ
อืม
ไปกินของหมักแล้วเราบ่ได้กินเราไปกินหมด อืม
แพงผัวให้เจ้าได้กินแต่ของแซ่บๆกินให้เบิดแล้วเด้อ
อืมขอครับ
ขอแพงเจ้าเจ้ากินเบิด
กินหมดพอดีง่ายเลย
ยังสิใหญ่บ่ล่ะ
ไปไปน้องเด้อ
เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจพี่น้องฝากช่องกุ้งบาลาวน้องนนท์นั่นพี่น้องฝากช่องน้องอานนท์รัชนนท์นั่นพี่น้องเด้อ
น้องอานนท์รัชนนท์เลยจ้าพ่อแม่พี่น้องที่นะฮะ
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้อง
ลาไปก่อนนะจ้าพ่อแม่พี่น้องเจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องเดี๋ยวก็ลาไปก่อนสบายดีอานนท์
สบายดีลูกสบายดี